กัมพูชาภายใต้การปกครองของฝรั่งเศส กัมพูชาเริ่มเข้าสู่สถานะรัฐในอารักขาของฝรั่งเศสในปีพศ 2406 หรือคศ 1863 ในช่วงที่ฝรั่งเศสเข้ามาปกครอง กัมพูชาถูกผนวกรวมอยู่ในสหภาพอินโดจีนของฝรั่งเศส ร่วมกับเวียดนามและลาว โดยฝรั่งเศสเข้ามาควบคุมกิจการสำคัญหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นการเก็บภาษี การค้า หรือแม้แต่การสำรวจที่ดิน ผลคือ กัมพูชาต้องสูญเสียอำนาจอธิปไตย และเสียดินแดนบางส่วนให้กับเวียดนามในยุคนั้นด้วย แม้จะมีการพยายามฟื้นฟูชาติอยู่บ้าง แต่ก็ถูกขัดขวางโดยฝรั่งเศส ซึ่งการอยู่ภายใต้ฝรั่งเศสของกัมพูชา กินเวลานานเกือบ 90 ปี กว่าจะได้รับเอกราชในปีพศ 2496 โดยรวมแล้ว การปกครองของฝรั่งเศสได้ทิ้งร่องรอยการเปลี่ยนแปลงไว้มากมาย ทั้งในด้านโครงสร้างการเมือง สังคม และเศรษฐกิจของกัมพูชาในปัจจุบันที่ก็ยังไม่พัฒนาไปไหนนั่นเองครับ